เศรษฐีไม่ได้หาเงินด้วยแรงกาย แต่สร้างระบบให้เงินทำงานแทน คือหัวใจหลักที่แบ่งแยกระหว่างคนที่มีรายได้สูง กับคนที่มีความมั่งคั่งอย่างแท้จริง เรามาเจาะลึกแนวคิดนี้กันให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ โลกของการทำงาน 2 แบบ 1. การหาเงินด้วยแรงกาย หรือ Active Income นี่คือรูปแบบที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย เป็นการเอาเวลาและแรงงานไปแลกเงินโดยตรง ลักษณะ รายได้เป็นเส้นตรง หรือ Linear Income ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ถ้าหยุดทำ รายได้ก็หยุดทันที ถูกจำกัดด้วยเวลา ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน คุณไม่สามารถทำงาน 48 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อรับเงิน 2 เท่าได้ ต้องลงแรงตลอด ไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ แพทย์ ทนาย หรือฟรีแลนซ์ คุณต้องปรากฏตัวและทำงานเพื่อสร้างรายได้ ตัวอย่าง พนักงานกินเงินเดือน เจ้าของร้านอาหารที่ต้องเข้าร้านดูแลเองทุกวัน ฟรีแลนซ์ที่รับงานเป็นโปรเจกต์ หมอที่ต้องตรวจคนไข้เพื่อรับค่าตรวจ ข้อจำกัด แม้คุณจะหาเงินได้เก่งแค่ไหน แต่คุณจะไม่มีวันมีอิสรภาพอย่างแท้จริง เพราะรายได้ผูกติดกับการทำงานของคุณโดยตรง และมีเพดานที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ 2. การสร้างระบบให้เงินทำงานแทน หรือ Passive Income หรือ System Based Income นี่คือโลกของเศรษฐี เป็นการใช้ความคิดและลงแรงในช่วงแรก เพื่อสร้างสินทรัพย์ หรือระบบที่สามารถผลิตเงินได้ด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง ระบบที่ว่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่คือกลไกทุกอย่างที่สร้างกระแสเงินสด โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงงานโดยตรง เจาะลึก ระบบที่ว่านี้คืออะไร 1. ระบบธุรกิจ หรือ Business Systems ไม่ใช่แค่การเป็นเจ้าของกิจการ แต่คือการเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีระบบ หรือ Business Owner ที่สามารถดำเนินต่อไปได้ แม้ไม่มีเราอยู่ สมองทำอะไร สร้างกระบวนการ หรือ processes วางโครงสร้าง หรือ structure และจ้างคนที่เก่งมาทำงาน หรือ people เพื่อให้ธุรกิจเดินไปได้เอง ตัวอย่าง 7-Eleven เจ้าสัวไม่ได้มาชงกาแฟหรือคิดเงินเอง แต่ท่านสร้างระบบแฟรนไชส์ที่มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ บริษัทขนาดใหญ่ CEO และผู้ก่อตั้งสร้างระบบบริหารจัดการที่แข็งแกร่ง มีทีมผู้บริหารดูแลส่วนต่างๆ ทำให้บริษัทสร้างผลกำไรได้โดยที่เจ้าของไม่ต้องลงไปจัดการทุกเรื่อง 2. ระบบการลงทุน หรือ Investment Systems นี่คือการใช้เงินต่อเงินอย่างแท้จริง ให้เงินของเราทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านสินทรัพย์ต่างๆ สมองทำอะไร ศึกษาหาความรู้เพื่อวิเคราะห์และเลือกสินทรัพย์ที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาว แล้วปล่อยให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นทำงาน ตัวอย่าง หุ้นปันผล ซื้อหุ้นของบริษัทดีๆ และรับเงินปันผล เปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งที่ได้รับส่วนแบ่งกำไรโดยไม่ต้องไปทำงานในบริษัทนั้น อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ลงทุนสร้างหรือซื้ออพาร์ตเมนต์หรือคอนโด แล้วสร้างระบบเก็บค่าเช่าเป็นรายได้ประจำทุกเดือน กองทุนรวม จ่ายเงินให้ผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ หรือระบบนำเงินของเราไปลงทุนสร้างผลตอบแทน 3. ระบบทรัพย์สินทางปัญญา หรือ Intellectual Property Systems นี่คือระบบที่ทรงพลังมากในยุคดิจิตอล คือการสร้างสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ขึ้นมาครั้งเดียว แต่ขายหรือสร้างรายได้ได้ไม่จำกัด สมองทำอะไร ใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเชี่ยวชาญ สร้างผลงานที่สามารถทำซ้ำและเผยแพร่ได้ในต้นทุนที่ต่ำมาก ตัวอย่าง นักเขียน เขียนหนังสือหนึ่งเล่ม แต่สำนักพิมพ์สามารถพิมพ์ขายได้เป็นล้านเล่ม รายได้จากค่าลิขสิทธิ์ นักดนตรี แต่งเพลงหนึ่งเพลง แต่สร้างรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ทุกครั้งที่เพลงถูกเปิดหรือนำไปใช้ ผู้สร้างคอร์สออนไลน์ อัดวิดีโอสอนหนึ่งครั้ง แต่ขายให้นักเรียนกี่คนก็ได้ทั่วโลก ยูทูบเบอร์หรือบล็อกเกอร์ สร้างคอนเทนต์คุณภาพที่คนเข้ามาดูซ้ำๆ สร้างรายได้จากโฆษณาได้เรื่อยๆ ขั้นตอนการเปลี่ยนจากแรงกายสู่ระบบ เปลี่ยน mindset เลิกคิดว่าฉันจะทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเงินเพิ่มอย่างไร แต่เริ่มถามว่า ฉันจะสร้างสินทรัพย์หรือระบบอะไร ที่จะสร้างเงินให้ฉันตอนหลับได้บ้าง ใช้ Active Income เป็นฐาน ในช่วงเริ่มต้นให้ใช้รายได้จากการทำงานประจำมาเป็นทุนในการสร้างระบบ ศึกษาและเรียนรู้ การสร้างระบบต้องใช้สมองและความรู้ จงลงทุนเวลาในการศึกษาเรื่องธุรกิจ การลงทุน หรือทักษะที่คุณจะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินทางปัญญาได้ เริ่มสร้างระบบแรก ไม่ต้องรอให้พร้อม เริ่มจากเล็กๆก่อน เช่น เริ่มลงทุนในกองทุนดัชนี ลองทำช่อง YouTube ในเรื่องที่ถนัด หรือเขียนอีบุ๊กสั้นๆ ต่อยอดและขยายผล Scale Up นำรายได้ที่เกิดจากระบบแรกกลับไปลงทุนซ้ำ เพื่อสร้างระบบที่ 2 3 4 ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรายได้จากระบบ หรือ Passive Income มากกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณ นั่นคือจุดที่คุณมีอิสรภาพทางการเงิน สรุป การทำงานด้วยแรงกายอาจทำให้คุณรวยในแง่ของรายได้ แต่การสร้างระบบจะทำให้คุณมั่งคั่งในแง่ของทรัพย์สิน และอิสรภาพ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด ในการเดินทางสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างยั่งยืนครับ
การเล่าเรื่องเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้แนวคิด สร้างระบบให้เงินทำงานแทน เห็นภาพและน่าจดจำ นี่คือ 3 เรื่องเล่าที่สะท้อนแนวคิดนี้ พร้อมบทสรุปในตอนท้ายครับ เรื่องเล่าที่ 1 ชายขนน้ำกับชายสร้างท่อส่งน้ำ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่แห้งแล้ง มีชายหนุ่มสองคนชื่อเปาโลและบรูโน่ ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน และมีความฝันที่จะเป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขารับจ้างทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพ วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านได้ว่าจ้างทั้งสอง ให้ไปขนน้ำจากแม่น้ำบนภูเขามาใส่ในถังเก็บน้ำของหมู่บ้าน โดยให้ค่าจ้างตามจำนวนถังที่ขนได้ บรูโน่ ผู้ทำงานด้วยแรงกาย Active Income บรูโน่ตื่นเต้นกับโอกาสนี้ เขารีบไปซื้อถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น และเริ่มทำงานอย่างขยันขันแข็งตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ถ้าเราขยันเราก็จะรวยเร็วขึ้น เขาคิด เขาทำงานหนักขึ้น เพิ่มรอบการขนน้ำ หลังของเขาเริ่มปวด แต่เขาก็พอใจกับเงินที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวัน เขาวางแผนจะซื้อวัวและสร้างบ้านหลังใหญ่จากเงินที่หามาได้ เปาโล ผู้สร้างระบบ System Builder ในขณะที่บรูโน่ทำงานหนัก เปาโลกลับทำงานเพียงครึ่งวัน ส่วนเวลาที่เหลือ เขานำพลั่วและจอบไปที่ภูเขาอย่างเงียบๆ เขาเริ่มขุดดินทีละน้อยทีละน้อย เพื่อนบ้านและบรูโน่ต่างหัวเราะเยาะเขา ดูเจ้าเปาโล คนสร้างท่อสิ พวกเขาตะโกนล้อเลียน เปาโลไม่สนใจ เขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำคือการลงทุนเพื่ออนาคต วันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า เขายังคงขุดต่อไปอย่างอดทน ในขณะที่บรูโน่ร่างกายเริ่มทรุดโทรมลงจากการแบกถังน้ำหนักๆทุกวัน1 ปีผ่านไป ในที่สุด เปาโลก็สร้างท่อส่งน้ำจากแม่น้ำบนภูเขามายังหมู่บ้านได้สำเร็จ ทันทีที่เขาเปิดวาล์วน้ำสะอาดก็ไหลทะลักเข้ามาในหมู่บ้านไม่หยุดหย่อน เขาสามารถขายน้ำได้ในราคาที่ถูกกว่าบรูโน่ แต่กลับมีรายได้มากกว่ามหาศาล เพราะน้ำไหลตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่เขาไม่ต้องออกแรงแบกอีกต่อไป น้ำไหลเข้ามาสร้างรายได้ให้เขา แม้ในยามที่เขากิน นอน หรือไปเที่ยวพักผ่อน ในขณะที่บรูโน่ผู้เคยมีรายได้ดีจากการใช้แรงงาน กลับตกงาน และไม่เหลืออะไรเลย เพราะไม่มีใครต้องการจ้างคนขนน้ำอีกต่อไป บทเรียนจากเรื่องเล่า การทำงานหนักด้วยแรงกาย แบบบรูโน่อาจให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะสั้น แต่ก็มีขีดจำกัดและทำลายสุขภาพในระยะยาว ในขณะที่การใช้ความคิดและลงแรงในช่วงแรกเพื่อสร้างระบบแบบเปาโล จะให้ผลตอบแทนที่ยั่งยืนและไร้ขีดจำกัดในอนาคต เรื่องเล่าที่ 2 เชฟผู้โด่งดังกับเจ้าของแฟรนไชส์ มีเชฟทำอาหารอิตาเลียนฝีมือเยี่ยมชื่อ มาโก้ ร้านอาหารเล็กๆของเขาในเมือง เป็นที่รู้จักกันดีว่า มีพาสต้าที่อร่อยที่สุด ลูกค้าต้องต่อคิวยาวเหยียดทุกวันเพื่อรอชิมฝีมือของเขา มาโก้ภูมิใจในฝีมือของเขามาก เขาเชื่อว่าไม่มีใครสามารถปรุงซอสได้เหมือนเขา เขาจึงลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ตั้งแต่เลือกวัตถุดิบ ปรุงซอส ไปจนถึงผัดพาสต้าทุกจาน ร้านของเขามีรายได้ดีมาก แต่เขาก็ต้องทำงานอยู่ในครัววันละ 14 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ถ้าเขาป่วยหรืออยากไปเที่ยว ร้านก็ต้องปิด รายได้ก็จะหายไปทันที เขาเหนื่อย แต่ก็มีความสุขที่ได้เห็นลูกค้าชื่นชอบอาหารของเขา โซเฟีย นักธุรกิจผู้สร้างระบบ วันหนึ่ง นักธุรกิจสาวชื่อโซเฟีย ได้มาชิมพาสต้าของมาโก้ เธอกลับไม่ได้ทึ่งแค่รสชาติ แต่ทึ่งในศักยภาพของมัน เธอยื่นข้อเสนอให้มาโก้ ให้ฉันช่วยคุณเปลี่ยนร้านอาหารร้านนี้ ให้กลายเป็นแบรนด์ที่คนทั้งประเทศรู้จักได้ไหม ตอนแรก มาโก้ลังเล แต่โซเฟียอธิบายแผนของเธอ สร้างมาตรฐาน โซเฟียร่วมมือกับมาโก้เพื่อจดสูตรลับของซอส และขั้นตอนการทำพาสต้าทั้งหมดออกมาเป็นคู่มือที่ใครๆก็ทำตามได้ สร้างระบบ เธอวางระบบการจัดการร้าน ตั้งแต่การสั่งของ การบริหารพนักงาน การตลาด ไปจนถึงการควบคุมคุณภาพ ขยายสาขา เธอเปิดร้านสาขาแรก โดยจ้างเชฟคนอื่นมาทำตามคู่มือ และระบบที่วางไว้เป๊ะๆ ปรากฏว่ารสชาติอร่อยเหมือนที่มาโก้ทำเอง ไม่นานนัก ร้านพาสต้าของมาโก้ก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศในรูปแบบแฟรนไชส์ ตอนนี้มาโก้ไม่ต้องยืนผัดพาสต้าเองแล้ว เขากลายเป็นที่ปรึกษา และได้รับส่วนแบ่งกำไรจากทุกสาขา เขามีเวลาไปพักผ่อนกับครอบครัว มีเวลาคิดค้นเมนูใหม่ๆ และมีรายได้มากกว่าตอนที่เขาทำร้านเองคนเดียวหลายร้อยเท่า ส่วนโซเฟียก็ร่ำรวยจากการสร้างระบบแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จ บทเรียนจากเรื่องเล่า ความสามารถหรือทักษะส่วนตัว แบบมาโก้ เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันผูกติดกับคุณเพียงคนเดียว มันก็จะมีเพดานรายได้ การเปลี่ยนทักษะนั้นให้กลายเป็นระบบที่ทำซ้ำได้ แบบโซเฟีย คือกุญแจสู่การสร้างความมั่งคั่งที่ไร้ขีดจำกัด เรื่องเล่าที่ 3 นักเขียนผู้ขายเวลา กับบล็อกเกอร์ผู้สร้างสินทรัพย์ มีนักเขียนฝีมือดีสองคนชื่อ เอวาและลีโอ ทั้งคู่มีความสามารถในการเขียนที่ยอดเยี่ยม เอวา นักเขียนรับจ้างฟรีแลนซ์ เธอทำงานเป็นนักเขียนรับจ้าง เธอเขียนบทความให้บริษัทต่างๆ ได้ค่าตอบแทนสูงตามจำนวนคำหรือต่อชิ้นงาน เธอมีลูกค้าประจำมากมาย และมีตารางงานเต็มตลอดเวลา เธอสามารถทำเงินได้หลายหมื่นบาทต่อเดือน จากการนั่งเขียนงานหน้าคอมพิวเตอร์ แต่เมื่อเธอส่งงานชิ้นหนึ่งไปแล้ว งานนั้นก็จบลง เธอต้องเริ่มหางานชิ้นใหม่เพื่อสร้างรายได้ต่อไป ถ้าเธอหยุดเขียน รายได้ของเธอก็จะกลายเป็นศูนย์ทันที ลีโอ บล็อกเกอร์ผู้สร้างสินทรัพย์ ลีโอก็เริ่มจากการเป็นนักเขียนรับจ้างเช่นกัน แต่เขากลับนำเงินที่ได้มาใช้จ่ายอย่างประหยัด และแบ่งเวลาส่วนหนึ่งมาสร้างบล็อกของตัวเองในเรื่องที่เขาหลงใหล นั่นคือการจัดบ้านสไตล์มินิมอล ในช่วงแรก บล็อกของเขาไม่มีคนอ่าน ไม่มีรายได้ เขาใช้เวลาหลายเดือนเขียนบทความคุณภาพสูง ให้ความรู้ฟรี โดยไม่ได้อะไรตอบแทน เพื่อนๆต่างบอกว่าเขากำลังเสียเวลา แต่ลีโอทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เขาค่อยๆ สร้างฐานผู้อ่านที่เชื่อมั่นในตัวเขา บทความเก่าๆ ที่เขาเคยเขียนไว้เมื่อปีก่อน ยังคงมีคนเข้ามาอ่านผ่าน Google ทุกวัน เขาเริ่มติดโฆษณาในบล็อก แนะนำสินค้าจัดบ้านที่เขาใช้จริง Affiliate Marketing และสุดท้ายเขาก็รวบรวมความรู้ทั้งหมด สร้างเป็นอีบุ๊กสอนจัดบ้านราคาไม่แพง หลายปีผ่านไป เอวา ยังคงเป็นนักเขียนรับจ้างที่เก่งเหมือนเดิม แต่เธอเริ่มเหนื่อยล้า และรู้สึกว่าต้องวิ่งไล่หางานใหม่อยู่ตลอดเวลา ส่วนลีโอ บล็อกของเขากลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน บทความเก่าๆหลายร้อยชิ้นทำงานให้เขาตลอด 24 ชั่วโมง ดึงดูดผู้คนเข้ามาสร้างรายได้จากโฆษณาและค่าคอมมิชชั่น อีบุ๊กของเขาขายได้เองอัตโนมัติทุกวัน ตอนนี้รายได้จากบล็อกของเขาแซงหน้ารายได้จากการรับจ้างเขียนไปแล้ว โดยที่เขาใช้เวลาดูแลมันน้อยลงเรื่อยๆ บทเรียนจากเรื่องเล่า การขายเวลาและทักษะแบบเอวา เป็นการสร้างรายได้แบบครั้งเดียวจบ แต่การใช้ทักษะเดียวกันเพื่อสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล แบบลีโอ จะทำให้ผลงานชิ้นนั้นทำงานสร้างรายได้ให้คุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลายเป็นระบบที่ยั่งยืน บทสรุปจากทั้ง 3 เรื่องเล่า ทั้งเปาโล โซเฟีย และลีโอ ต่างเข้าใจในหลักการเดียวกัน พวกเขาไม่ได้มองแค่รายได้วันนี้ แต่มองไปถึงการสร้างกระแสเงินสดในวันหน้า พวกเขาไม่ได้ทำงานหนักขึ้น แต่ทำงานฉลาดขึ้น แทนที่จะเพิ่มชั่วโมงการทำงาน พวกเขาใช้ความคิดเพื่อสร้างทางลัด พวกเขาอดทนในช่วงเริ่มต้น การสร้างระบบต้องใช้เวลา และอาจไม่เห็นผลทันที แต่พวกเขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ระยะยาว พวกเขาสร้างสิ่งที่ขยายผลได้ scalable ท่อส่งน้ำ แฟรนไชส์และบล็อก ล้วนเป็นสิ่งที่สามารถเข้าถึงคนจำนวนมาก โดยใช้ต้นทุนและเวลาเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย หัวใจสำคัญคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการทำงานหนักไปตลอดชีวิต แต่มาจากการใช้ความคิดและลงแรงอย่างหนักในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อสร้างระบบที่จะทำงานหนักแทนเราไปตลอดชีวิต